ชีวิตต้องแอบเงินส่งพ่อแม่มันเป็นเรื่องที่ทุกข์นะทุกคนอย่าหาทำจริงๆแล้วก็เปิดใจคุยเถอะการที่เราช่วยเหลือพ่อแม่โดยที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะอยู่ในวงเงินที่พอดีเนี่ยยายจ๋าก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าฝรั่งเขาไม่ใจร้ายใจดำหรอกเพราะตอนเรามาอยู่ใหม่ๆแท้ๆนะคะเขาก็ยังรับผิดชอบส่งให้ ในจังหวะที่เรายังไม่ได้ทำงานแต่พอเราทำงานแล้วในความรู้สึกเราอยากให้พ่อแม่เยอะกว่านี้นะทั้งๆที่ผัวส่งให้ ในประมาณหมื่นหนึ่งหรือหมื่นห้า ถ้าเราอยากจะเติมให้กับพ่อแม่เนาะเราก็บอกสามีไปตรงๆเลยว่าเออฉันขอเพิ่มเป็นสองหมื่นเงินเธอหมื่นหนึ่งเงินฉันหมื่นหนึ่งนะฮะก็หยอดแหย่หรือขอบคุณหรือว่าหรือว่าเออเราทำงานแล้วเนาะและสามีมีภาระตรงนี้ต้องรับผิดชอบเราก็บอกว่าเออส่วนทางบ้านเราเนี่ยเราขอรับผิดชอบเองแล้วกันเพราะเธอก็จะได้รับผิดชอบตรงนี้เต็มที่นะอันเนี้ยมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดและคุยกันนะฮะดีกว่าเรามาแอบส่งแล้วเราทุกข์อยู่ในหัวใจ เรามีความรู้สึกว่าอืมสักวันหนึ่งถ้าผัวจับได้ก็จะ มีปัญหากันไหมในชีวิตเนี่ยมันจะเป็นแผลแป้วในใจที่เราจะต้องมาระมัดระวังระแวงนะคะเพราะบางทีการคิดและมโนของเรามันจะสะสมปัญหาให้กับตัวเองไปถึงในวันข้างหน้านะคะยายจ๋าขอฝากเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวน้องเขานะคะสามปีเข้ามาอยู่ที่นี่เพิ่งจะเริ่มทำงานพอเริ่มทำงานได้ก็แอบส่งเงินให้แม่เดือนแรกที่ได้เงินมานะคะเอ่อได้เงินมาส่งไปให้เลย สองหมื่น ของตัวเองต่างหากและของผัวอีกต่างหากในเดือนนั้นพ่อแม่ก็ดีใจ ก็ดีใจแต่บอกให้เอาพ่อแม่ว่าเดือนนี้เอาเงินตรงนี้ไปใช้หนี้นะนะคะการเป็นหนี้เป็นสินของพ่อแม่เนี่ยเราพูดกับผัว เออบอกตรงๆเลยเราไม่ได้บังคับเขาแต่เราพูดเลยว่าชีวิตฉันโชคดีนะฉันได้เธอมาขอบคุณนะสามปีตลอดสามปีเธอส่งให้กับฉันให้พ่อให้แม่นะวันนี้ฉันทำงานได้อืมเราต้องเกริ่นกล่าวเรื่องราวไม่ใช่ว่าเอาแต่โลกสวยนะให้เขาได้รู้ว่าเราจะต้องเอาตรงเนี้ยถ้าเมื่อไหร่เราทำงานจะต้องเอาตรงเนี้ยไปจุนเจียช่วยเหลือพ่อแม่เพราะชีวิตเรามาใหม่การพูดให้มากกว่ามโนย่อมดีแก่ตัวเราแล้วก็เปิดใจนะคะภาพฝรั่งมีใจส่งให้แล้วในพื้นฐานที่เขาให้ได้เขาสัญญาแล้วเขาทำเนาะและพอเราทำงานเขาก็ยังทำอยู่อย่าหาทำแบบนี้บอกตรงๆเลยนะยายจ๋าขอพูดเลยว่าอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อยาวไกลให้เขามารู้ทีหลังเพราะครอบครัวตัวเองจะมีปัญหา นะมันจะเกิดขึ้นได้แล้วยิ่งเราเอาลูกมาด้วยน้ำใจให้นึกถึงใจเขาใจเราในเมื่อเขาแชร์ให้กับเราแล้วช่วยเราแล้วขั้นต้นนะฮะเราก็ต้องเอาใจอะแลกใจนะฮะเนาะทำงานเงินเนี่ยเราก็พูดกับเขาตรงๆ ขอบคุณ เขามีโอกาสทำงานเราก็รับผิดชอบครอบครัวตัวเองอ่ะสมมติว่าเราทำงานได้สักพันห้าเนาะเรามีหนี้มีสินฉันจะตั้งใจช่วยแม่ฉันนะให้จบล้างหนี้สร้างสินภายในปีนี้เออนะแต่เอาให้จริงให้จังอย่าให้มันหายไป บางทีการส่งเงินไปแล้วเขาไม่ไปเคลียร์พอหนี้สินมันยังกองอยู่วันข้างหน้ามันก็จะเกิดปัญหาหรือตัวเองสะสมไว้ อ่าเวลาเราไปแล้วเราก็ไปเคลียร์ให้มันจบต่อหน้าผัว เพื่อที่จะซื้อใจผัวและผัวก็จะปลาบปลื้มปิติกับตัวเราว่าเรารักครอบครัวและเราก็ยังให้เกียรติสามีนะผู้ที่ เอาเรามาและเรามีโอกาสทำงานสาวๆจ๋าพินิจพิจารณาเอาการพูดน้อยมโนเยอะนะคะแล้วคิดว่าไม่เป็นไรหรอกมันเงินของฉันอ่าแต่ถ้ามันพังหรือเขารู้สึกเสียความรู้สึกกับเราขึ้นมานะคะอ่ะมันจะแย่กับชีวิตคู่เราในต่างแดนอันนี้ฝากไว้ให้คิด เนาะนึกถึงใจเขาใจเราเขาเปิดใจให้กับเราได้เราทำไมไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับเขาเพียงฝรั่งเนี่ยเขารู้ใช้เงินเขาไม่แบกรับครอบครัวนะคะของเขาเนาะแต่เขาเปิดใจรับพ่อแม่เราได้ส่งให้พ่อแม่เราได้ถือว่าเราโชคดีแล้วนะคะและเห็นเราทำงาน ชีวิตมีคู่ มีมีมีครอบครัวเขาก็ยังหวังที่จะสร้างครอบครัวต่อยอดณที่นี้ไปด้วยกันเช่นกันให้คิดข้อนี้เพราะนี่ เวลาสามปี แล้วหนึ่งความรู้สึกนี้ผัวยังไม่รู้แต่มาคุยกับยายจ๋าว่ารู้สึกแย่ทุกครั้งนะคะอันเนี้ยเริ่มส่งทยอยเนี่ยเอ่อเพราะไม่ได้บอกสามี เขาก็ยังส่งให้อยู่ดีนะในส่วนที่เขาสัญญาพูดเถอะ เพราะความแย่เนี่ยมันจะสะสม อย่ารอให้พังทีเดียวเลย เชื่อยายนะเราเรียนรู้กับสามีมาสามปีเป็นไงถ้าผัวขี้เหนียวผัวให้เงินเมืองไทยแล้วบ่นเรานะไม่ส่งให้กับเราส่งบ้างไม่ส่งบ้างมันก็ไปอีกแบบหนึ่ง นะแต่นี่เขารับผิดชอบของเขาหรือแม้กระทั่งเขาจะบ่นนะวันนี้เราทำงาน ได้เงินเป็นของตัวเองนะถ้าเราลุกขึ้นมารับผิดชอบอย่างสง่างามบอกแล้วบ่นโนสนโนแคร์เพราะเงินของฉันนะแต่อย่าทุ่มทั้งตัว บอกแล้วโล่งใจฉันถือว่าฉันแค่บอกเธออืมนิสัยยายจ๋าก็เป็นอย่างหนึ่งนะคะการส่งเงินบ้านไม่เคยโกหกสามีเนาะหลายคนถามยายจ๋าเมื่อก่อนยายจ๋าทำคลิปอยู่ใน YouTube นะคะอ่าบอกว่าอ่ะเอาส่งเงินบ้านให้เงินตัวเองแท้ๆทำงานส่งเงินบ้านให้พ่อแม่ทำไมต้องบอกผัว นี่คือคู่ชีวิต เขาช่วยเรามา เราก็ต้องให้ใจเขา ถามว่าสมมุติว่าผัวไม่ให้ส่งเหรอ ฉันก็ไม่ยอมเพราะมันเงินของฉันนะเพราะมันเงินของฉันอันนี้คือความเป็นจริงอ่าเราพูดได้เต็มปากนะแต่สามีก็ไม่เคยห้ามสามีภูมิใจด้วยซ้ำนะเปิดบัญชีให้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำว่านี่เงินของเธอนะเธออันนี้ส่วนเก็บนะอันนี้บัญชีเธอใช้นะพอเงินเข้ามาส่งบ้านให้พี่ให้ให้พ่อให้แม่ก็บัญชีนี้นะด้วยซ้ำคือคำแนะนำของสามี เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่การพูดของเรา เพื่อให้เราสบายใจสมมติว่าวันข้างหน้าชีวิต จะดีหรือร้ายเราไม่รู้ถึงวันพรุ่งนี้ถ้าเลิกลาขึ้นมามันก็ไม่มีคำอ้างใดๆที่จะมา กระแทกกระทั่งให้เราได้เพราะเราเคลียร์ทุกข้อ นะบอกทุกอย่างด้วยความโล่งใจแต่เราจะต้องทำแสดงให้เขาได้เห็นว่า เราเก่งเราทำให้เขาภูมิใจและไม่เอาภาระที่หนักเกินแรงเขา มายกให้เขาแบกรับครอบครัวของเราก็แค่นั้นหนูไม่ผิด นะหนูรู้สึกว่าอยากช่วยแต่หนูก็ยังอยากได้ส่วนของสามีส่งอยู่เราก็ต้องบอกตรงๆว่าเออฉันจะเพิ่มนะอ่าเนี่ยช่วงเนี้ยเพราะว่าสามปีมาเนี่ยเงินที่ให้ส่งรายเดือนก็คือรายใช้ของพ่อแม่นะรายหนี้สินเรายังไม่ได้เคลียร์มันก็ต้องเกริ่นกล่าวให้เขารู้พื้นฐานหรือปัญหาในชีวิตของเราด้วยนะคะไม่ต้องไปมองคนอื่นว่าเออเขาได้ผัวปั๊บเขาไปล้างหนี้ให้ปั๊บนู่นนี่นั่นเรามีโอกาสทำเองนะอย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆแบบนี้นะให้อยู่ในหัวใจเรานานเกินไป อย่าเก็บจนชนิดที่ว่าผัวมารู้ทีหลังแล้วเสียความรู้สึกกัน นะครอบครัวเราจะพังรักษา คนที่ดีไว้นะดีในมุมดูแลเรามุมช่วยเหลือเรามุมเป็นใบเบิกทางเอาเราและลูกมาอยู่ที่นี่นะสามปีเรายังอยู่ไม่รอดอย่าลืมข้อนี้ ตั้งใจผ่านสามปีแล้วทำงานแล้วตั้งใจขอสัญชาติ ให้ได้เราไม่รู้ ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นหลักค้ำประกันของเรานะคะก็คืองานเงินงานเราทำได้แล้วเนาะเงินงานแล้วก็สัญชาติ พอทำได้แล้วลูกของเราที่เอามานะคะอย่างน้อยอย่างเงี้ยดีถ้าผ่านสิบแปดแล้วลูกอาจะต้องไปขอสัญชาติเองนะอย่าลืมรีบ ลูกเราก็จะได้เป็นสัญชาติที่นี่อ่าวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะยืนอยู่เป็นหลักแก่นให้กับลูกเรามีงานทำก็ยังจะช่วย support ทางเมืองไทยนะคะ เนาะอันนี้จากใจแนะนำจากใจเลยแม่แม่คิดเห็นเป็นยังไงเนาะเสริมเติมให้กับน้องด้วยนะคะน้องน้ำตาไหลทุกครั้งมีความรู้สึกจุกอยู่ในหัวใจเวลาส่งเงินเพราะแอบส่ง อ่าเริ่มเริ่มเนี่ย มันยังไม่สายเกินรออย่าให้นานเกินนี้อย่าให้แย่อ่าทำลายความรู้สึกแย่ๆกับเขาขอโทษสามีแล้วมีความรู้สึกออกมาเขายิ่งจะกอดเธอไว้ด้วยหัวใจรักที่เขามีให้เธออยู่แล้วนะลูกอืมนะเธอ น่ะอายุเท่าไหร่ไม่รู้ก็ดูยังสาวอยู่เนาะ เชื่อยาย